ดูมันอืมอ่ะ เออเอาเอาเอาไปรบกันเออเอาเอา อืมใครนั่นไอ้หนู หนูตาล นี่หนูเตย อืมเอาแต่เดี๋ยวมันจิตล้นเนาะแม่หวาน เออ อืมมา ใครล้าวละข้างในลูกอะ เสียงใคร ใคร ใครร้อง เออ อ๋อเสียงหนู ดี <laughs> ไอ้ หนูตาลมันไปกัด หางมัน เออ เออน้องกัดนะลูก นะ เอานอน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 นั่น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  คน เออนอนคนสวยหงุดหงิดอ่าคนสวยหงุดหงิดแล้วนะเออเออ อย่านะ อารมณ์ไม่ดีเหมือนหน้าตานะ โกรธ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  โกรธจังเร็ว อืม นั่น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  นั่นนั่นนั่น นั่นอืมไอ้ลูกก็อืมอืมเอา อืมเอาเต็ม เต็มว่าอะไรวะ ใจร้าวเหรอ อืม ไม่ ดูซับปะโรโกได้เนี่ยอง สมบัติงูสู้เพ ลังกับแมวนี่ คู่กันจริงๆ <laughs> มันก็จะไปแย่เนาะพี่กันแหละ นะ เออหนูเตยมันแย่ใช่ไหมลูก เออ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  อย่าให้คนสวยของขึ้นนะ อ่าอย่านะ <laughs> ไอ้เตยนี่มันก็ไม่ใช่ย่อยเนี่ยหนูมัน นอมือเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมือ <laughs> ไอ้หนูดีมันรำคาญ นั่นนะ แม่เต้าหู้ แล้วไหนไอ้หนู หนูแดงอ๋อหนูแดงอยู่นู่น อืม อืม ทำไรแสบแสบแสบเอ้ย มึงนอนเคี้ยวรังเหรอลูกอืม อืมฟินสบายใจได้รังนี่ นอนแล้ว นอนแล้วเนาะอืมอืมอืม อืม มึงเล่นอย่างเดียวนะมึงอย่าเข้าไปอึไปฉี่ไว้ในกล่องนั่นอีกนะ เมื่อ เมื่อเช้าตื่นมา ไม่รู้ กุมารตัวไหน ไปอึไว้สองสามกองในนั้น เออเลย ทั้งๆที่ว่าก่อนนอนนั้น อ้อยจะตั้งกระบะทรายให้สองกระบะนะคะ ตรงมุมห้องอ่ะ จะเอากระบะทรายมาตั้งให้ แต่มันงานดีไง คนสวยคะ อารมณ์ไม่ดีเหรอคะ อืม คนสวยอารมณ์ไม่ดี อารมณ์ไม่ดีเหมือนหน้าตาใช่ไหม แต้มทำไมไม่มาเล่นกับเพื่อนบ้างอะ แต้มไม่ค่อยเข้าสังคมกับใครเลยแต้ม นุ้ยนางงามนู้นทำอะไร พวกกิ้ง ไม่ได้เช็ดตัวให้ทีวันนี้ แม่มันก็ยุ่งหลายเรื่องเหลือเกิน เออ ไม่รู้จะแยกร่างไงละ